บ้านใหม่ไร้มลพิษ ณ ทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่ง มีบรรดาผีเสื้อมากมาย อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ต่อมาไม่นาน ทุ่งดอกไม้เหล่านี้ต้องหมดไป เพราะการก่อสร้างหมู่บ้าน และตึกสูงๆ ทำให้พวกผีเสื้อต้องลำบากในการหาอาหารมาดำรงชีวิต ผีเสื้อหนุ่มตัวหนึ่ง ขออาสาออกไปเพื่อหาแหล่งอาศัยใหม่ โดยการออกเดินทางไปในที่ห่างไกลออกไป แต่ยังไม่พบพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เลย จนทำให้เกิดความรู้สึกท้อใจและเหนื่อยล้า สิ้นความหวังที่จะพบที่อยู่อาศัยแหล่งใหม่แล้ว แต่เพื่อความหวังของผีเสื้อทั้งหลายที่ยังรอคอยความสำเร็จอยู่ภายหลัง ทำให้ผีเสื้อหนุ่มมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง จึงออกเดินทางต่อไป จนในที่สุด ผีเสื้อหนุ่มก็ได้พบกับสวนดอกไม้แห่งหนึ่งที่กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิด ที่แห่งนี้เป็นแหล่งน้ำหวานที่จะสามารถทำให้ชุมนุมผีเสื้อจะสามารถมีอาหารอย่างพอเพียงเป็นเวลายาวนานเลยทีเดียว สวนแห่งนี้เป็นสวนของคนใจบุญที่ปลูกดอกไม้ไว้เพื่อเป็นแหล่งอนุรักษ์แมลง ในสวนแห่งนี้มีผีเสื้อและแมลงหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ผีเสื้อหนุ่มบินกลับไปบอกพวกผีเสื้อที่รอคอยอยู่ และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ต่างตกลงใจเดินทางมายังสวนแห่งใหม่ ผีเสื้อทุกตัวได้อาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้อย่างมีความสุข และกล่าวขอบใจผีเสื้อหนุ่มที่ทำให้สิ่งที่เป็นความหวังของชุมนุมผีเสื้อเป็นจริงขึ้นมาได้ ในตอนนี้สวนแห่งนี้ทำให้หมู่มวลผีเสื้อและแมลงทั้งหลายได้อาศัยเป็นแหล่งอาหารและที่พักพิงอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สร้างสีสันให้โลกใบนี้ดูสวยงามขึ้น มนุษย์และสัตว์ต่างต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน การให้ความรักและเมตตาต่อสัตว์มีคุณประโยชน์ต่อโลก เช่น ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สร้างสีสันให้โลกใบนี้ดูสวยงาม